จากเว็บไซต์นะครับของศาลล้มละลายกลางนะครับ ได้ประกาศนะครับ บัญชีรายชื่อเจ้าหนี้บริษัท
สวัสดีวันที่ 1 กันยายน 2565 นะครับ จากคลิปที่ผมสติ๊กไว้เมื่อกี้นะ ที่บอกว่าศาลล้มละลายกลางได้ประกาศรายชื่อนะครับ เจ้าหนี้ของสินมั่นคงนะครับ จะเป็นไฟล์ Excel ที่มีหลาย ๆ คนทักเข้ามาสอบถามผมนะ ตอนนี้นะครับ หลังจากที่เขาได้ประกาศไปได้ไม่ถึงวันนะครับ เขาได้ปิดประกาศไปแล้วก็ลบไฟล์ออกไปนะครับ ซึ่งไฟล์รายชื่อเจ้าหนี้เนี่ยยังไม่สมบูรณ์นะครับ ยังไม่สมบูรณ์ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีประกาศใหม่ออกมานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างที่ศาลเนี่ยไต่สวนอยู่แล้วก็ทางสินมั่นคงเนี่ยก็ต้องตรวจสอบเอกสารอนุมัติสินไหมนะครับ ให้กับคนที่ยื่นเคลมนะครับ ก่อนที่จะมีประกาศออกมาหลังจากที่ได้รับอนุญาตฟื้นฟูนะฮะ ผมก็คาดว่าเขาจะมีการประกาศออกมาใหม่นะครับ ถ้าเขาได้รับการอนุญาตให้ฟื้นฟูกิจการนะครับ เพราะว่าจะต้องมีรายชื่อเจ้าหนี้ไปยื่นในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ ถ้าได้รับการฟื้นฟูนะฮะ ให้ทุกคนนะครับรีเซ็ตเรื่องของไฟล์เอกสารตัวนั้นได้เลยครับ เพราะว่าเป็นไฟล์เอกสารที่ยังไม่ได้รับการอนุมัตินะครับ 100%นะครับสำหรับใครที่มาสอบถามแล้วก็ขอดูไฟล์ ขอลิงก์ไฟล์ แล้วก็ขอให้ช่วยตรวจสอบรายชื่ออยู่ก็มีมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมก็เลยแจ้งไปนะครับว่าไฟล์เนี้ยเป็นไฟล์ที่ยังไม่ได้สมบูรณ์ 100%นะครับ การเป็นเจ้าหนี้นะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ระหว่างสินมั่นคงเขาตรวจสอบเอกสารเคลม ให้เราเช็คสถานะที่เว็บไซต์ของสินมั่นคงอย่างเดียวเลยครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องเอกสารสินมั่นคงก็จะส่งเมลให้เราส่งเอกสารเพิ่ม ส่วนใครที่ได้รับการอนุมัตินะครับ ก็จะขึ้นว่าครบถ้วนถูกต้องนะครับ รอชำระนะครับ ตามแผนฟื้นฟูกิจการ ส่วนเราจะได้ทำรับชำระตามแผนฟื้นฟูกิจการ หรือไม่ก็อยู่ที่สินมั่นคงล้วนๆเลยครับ ว่าเขาจะได้รับการฟื้นฟูหรือไม่ และจะฟื้นฟูได้หรือไม่นะครับ ให้เราคอยติดตามนะครับ ผลการไต่สวนของศาลนะครับ ช่วงเดือนกันยายนนี้นะฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ใกล้จะทราบแล้วครับว่าสินมั่นคงเนี่ยจะได้ไปต่อหรือว่าจะได้ถอนใบอนุญาต เราก็เป็นกำลังใจให้ครับ ถ้าเขาได้ไปต่อเราก็แค่ไปยื่นที่ตามแผนฟื้นฟูนะครับ ถ้าไม่ได้ไปต่อเราก็ไปยื่นที่กปวครับทำตามขั้นตอนของระบบประกันนะฮะและผมเองก็มีความเชื่อนะครับว่าระบบประกันน่ะเขาก็มีความรับผิดชอบนะครับอยู่แล้วนะครับ เพราะเขาต้องการความเชื่อมั่นจากประชาชนนะครับ ผู้ที่เดือดร้อนผู้เอาประกัน ถ้าทำประกันแล้วแล้วเคลมเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับเงิน แต่ไม่ได้รับสินไหมเนี่ยเพราะบริษัทเนี่ยถูกถอนใบอนุญาต หรือว่าบริษัทเนี่ยไม่มีความสามารถในการจ่ายสินไหมหรือเจ๊งไปเนี่ยก็จะส่งผลให้ความเชื่อมั่นของระบบประกันภัย ประกันวินาศภัยเนี่ยจะถดถอยลงไปนะครับ ให้ประชาชนเนี่ยมองอีกมุมนึง แต่ทางคปภนะครับเขาก็ยังมองว่าระบบประกันภัยยังแข็งแกร่งอยู่นะครับ และเราก็เชื่อมั่นได้ครับ ยังไงก็คอยติดตามรักษาสิทธิ์ของตัวเองครับ ขอบคุณครับ